สวัสดีค่ะ Hello everyone. Welcome to Yummy Yummy with Nita Channel. วันนี้เราจะมาทำเมนู ขนมจีนน้ำยา เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ปลาทู ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย หัวหอมแดง กระเทียม พริกสด พริกแห้ง กะทิ พริกแกงน้ำยา น้ำปลา และน้ำตาลค่ะ และเส้นขนมจีนค่ะ เรามาลวกขนมจีนก่อนค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำ1ถ้วย ใส่เส้นขนมจีนลงไป 150 กรัมค่ะ
Fish.
แล้วต้มขนมจีนจนสุกค่ะ
See, open mouth.
เช็คดูว่าเส้นขนมจีนนิ่มหรือยังค่ะ พอเส้นขนมจีนนิ่มแล้ว นำขนมจีนลงไปล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำ 2-3 น้ำนะคะ แล้วนำขนมจีนขึ้นให้สะเด็ดน้ำค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำ1ถ้วยค่ะ แล้วใส่กระเทียมหัวหอมพริกแกง พริกแห้งพริกสดลงไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะ แล้วใส่ปลาทูลงไป2ตัวค่ะ ต้มประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วตักขึ้นค่ะ จากนั้นนำพริกกระชาย หัวหอมกระเทียมลงไปปั่นค่ะ ใส่เครื่องเคียงค่ะ แล้วเราก็มาแกะปลาทูกันค่ะ แกะเอาแต่เนื้อๆนะคะ แกะเสร็จแล้วนำปลาทูมาโขลกให้ละเอียดค่ะ แล้วนำพริกที่ปั่นไว้มาผสมกับปลาทูค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่พริกแกงน้ำยาลงไปผสมค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำกะทิเล็กน้อยค่ะ พอน้ำกะทิเดือด ใส่ปลาทูที่ผสมไว้ลงไปค่ะ แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำกะทิที่เหลือลงไปค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วปรุงด้วยน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่ลูกชิ้นปลา 1 ถ้วยค่ะ ใครชอบลูกชิ้นปลาเยอะๆก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีก 5-6 ใบค่ะ แล้วต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ พอน้ำยาเดือดลูกชิ้นปลาสุกแล้วปิดไฟเลยค่ะ ตอนนี้น้ำยาขนมจีนก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ใส่ขนมจีนที่ต้มแล้วใส่ลงไปในจานค่ะ ตามด้วยน้ำยาขนมจีนราดบนเส้นขนมจีนค่ะ หน้าตาน่ารับประทานเลยค่ะ เสิร์ฟน้ำยาขนมจีน พร้อมกับผักสดตามใจชอบเลยค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ